สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง ทั้งสองห้องนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอน python ต่อนะครับ แต่ว่าจะสอนในหัวข้อนะครับ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ มันจะใช้ได้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ นักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนได้ดูนะครับ อ่า วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ทำงานที่แล้วนะครับ และส่งกันมาทุกคนนะครับ ใครที่ส่งมานะครับ แล้วผลโอเค คุณครูให้คะแนนเต็มหมดเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ นักเรียนที่ไม่ส่งนะครับ ก็ต้องรีบทยอยส่งกันนะครับ เพื่อจะได้ได้คะแนนนะครับ เพราะคะแนนมีผลต่อเกรดการเรียนนะครับ อ่า นักเรียนครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้นะครับ ที่คุณครูแจ้งไปนะครับ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์หรือ arithmetic นะครับ operator นะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ นักเรียนดูครับตรงนี้นะครับ นักเรียนยังไม่ต้องพิมพ์ตามนะครับ ถ้าเราสั่งเป็นตัวเลขเนี่ย print หนึ่งเลขออกเป็นหนึ่ง แต่ถ้าเราสั่ง print แปดบวกหนึ่งเนี่ยเลขออกเป็นเก้านะครับ เลขมันจะไม่ได้ออกเป็นแปดบวกหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นตัวเลขมันจะคิดคำนวณเลยนะครับ อ่า นักเรียนนะครับ อ่า นักเรียนลองพิมพ์ดูก็ได้นะครับ คุณครูให้เวลานักเรียนพิมพ์ว่ามันจะเป็นผลเป็นอย่างนี้จริงไหม นักเรียนเปิด Python มานะ นักเรียนพิมพ์คำสั่ง print นะครับ เลขหนึ่งวงเล็บไว้นะครับ เสร็จปุ๊บพอนักเรียนพิมพ์จากกด enter นะครับ หรือกดตกลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเลื่อนดูที่ผลมันเป็นอย่างที่คุณครูบอกไหม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สมมุติว่านักเรียนนะครับ ผลเป็นอย่างที่ประกาศออกมาแล้วนะครับ นักเรียนดูหน้าต่อไปนะครับ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เนี่ย มันจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ มีสัญลักษณ์บวก ลบ คูณ หาร มอดูโล ยกกำลัง หารไม่เอาเศษ อ่ะ คราวนี้บวกก็คืออะไร เช่น ห้าบวกสองเนี่ยก็เท่ากับเจ็ด ถูกต้องไหมครับ เครื่องหมายลบเนี่ยนะครับ ห้าลบสองก็เท่ากับสาม คูณนะครับ ก็เป็นดอกจันนะครับ มันจะไม่ใช่เครื่องหมายคูณที่เรารู้จักนะครับ คูณในที่นี้เราจะใช้ในภาษาคอมพิวเตอร์เราจะเป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ ห้าคูณสอง เท่ากับสิบ ตรงกันไหมครับ หารนะครับ ห้าหารสอง ได้ สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราเรียกว่า modulo นะครับ เขาเรียกว่าหารเอาเศษนะครับ ห้าหารสองนะครับ จริงๆแล้ว สอง สอง สี่ เหลือเศษหนึ่งนะครับ ผลที่ออกมาคือเศษหนึ่ง ตัวนี้เราเรียกว่า modulo นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่ายกกำลัง ห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ถูกนะครับ อันนี้คือหารไม่เอาเศษนะครับ หารไม่เอาเศษ สอง ห้า ก็สอง สอง สี่ นะครับ เอ่อ นะครับ สอง สอง สี่ นะครับ เราจะไม่เอาหนึ่ง เราจะเอาเลขสองมาเลยนะครับ คราวนี้ คุณครูมีตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ สัญลักษณ์นี้คุณครูอยากให้นักเรียนปริ้นผลตามนี้นักเรียนนักเรียนแคปหน้าจอ หรือถ่ายรูปมาส่งในช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับ ใช้โปรแกรม Python คิดนะครับ แล้วนักเรียนจะได้คะแนนไปนะครับ ลองดูนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับ ได้คะแนนนะครับ ส่งก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนเวลาเปิดเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้คุณครู ขอบอกกับนักเรียนว่า สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่ อย่าลืมใส่แมสรักษาระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ คุณครูสมนัสขอสวัสดีครับ